ญาติโยมเราก็เข้ามาในศาลาการประเรียนกันพระชีก็เข้ามาทยอยเข้ามา อากาศก็แจ่มดีวันนี้ ฝนฟ้าคงไม่ตก วันนี้เป็นโอกาสดี ได้มีท่านผู้ใจบุญ ได้มาไถ่ชีวิตโคแม่ลูกหนึ่งคู่ กำลังจะ น้อมนำมาเข้ามาในวัด จะได้ทำพิธีไถ่ชีวิตโคด้วยวันนี้ โคเขาจะเอาไปฆ่าที่โรงฆ่าสัตว์ก็เลยไปไถ่ชีวิตออกมา ญาติโยมท่านใดอยากจะมาร่วมในการไถ่ชีวิตโคก็เชิญได้ ก็เชิญได้ วันนี้ก็วันที่31วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันงาน ที่จะได้มอบทุนแจกทานกัน กาดพวกเราก็ได้สร้างอานิสงส์สร้างบุญใหญ่บารมีใหญ่ ทานทางด้านสมมุติ ให้เต็มเปี่ยม แต่การขัดเกลากิเลสก็ต้องละเอาทำเอา แก้ไขตัวเราอยู่ตลอดเวลาอย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งเสียดายเวลา ญาติโยมทั้งใกล้ทั้งไกลก็เริ่มพากันทยอยกันมาสถานที่ก็อาจจะคับแคบไปหน่อยก็ไม่เป็นไร ฝนฟ้าไม่ตกอยู่ที่ตรงไหนก็พออยู่ได้ ใต้ลมเงา ต้นไม้ใต้ลมเงาศาลาปักกดปักเต็นท์มีความสุขใจมีความสุขอยู่ที่ไหนก็มีความสุข สนุกด้วยการทำบุญด้วยการให้ทาน ญาติโยมท่านใดปรารถนาอยากจะมาตั้งโรงทานก็มา ได้ตลอดเวลาตั้งข้างนอกตั้งข้างในเห็นว่ามากันเมื่อคืนนี้ก็มาเริ่ม แจกทานกันตั้งโรงทานกันตั้งแต่เมื่อคืนก็มี ทางผัดหมี่พิมาย เริ่มแต่เช้า ได้ยินข่าวทราบข่าวงานไหนก็พากันรีบตักตวง ก็ขอขอบใจมากๆทุกคน นี่แหละ ท่านไม่ให้อดไม่ให้ยากไม่ให้ลำบากบารมีทาน ทานทางนั้นวัตถุทานทานอารมณ์ทานกิเลสทานความยึดมั่นถือมั่น ทานภายนอก ไล่เลี่ยงลงไปจนกระทั่งทานภายในทานความยึดมั่นถือมั่นออกจากจิตจากออกจากจิตใจของเรา ไม่ให้อดไม่ให้อยากไม่ให้ลำบาก เป็นเสบียงเป็นข้าวพกข้าวห่อติดตามตัวเราไปตราบใดที่ใจยังเกิดอยู่ ระวังดีๆสามเณร พระลูกเณรก็เยอะลูกชีก็เยอะอยู่ด้วยกันหลายคน ก็ให้มีความสมัครสมานสามัคคีมีอะไรก็ช่วยเหลือกันอย่าไปเกียจคร้าน อย่าไปงอมืองอเท้า สร้างความขยันหมั่นเพียรสร้างความรับผิดชอบให้มีให้เกิดขึ้น สร้างความเสียสละให้ เกิดขึ้นในใจของเราอยู่ตลอดเวลา โยมแม่จิ๋วมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เมื่อคืนพักไหน คนใจบุญแห่งลุ่มภาคกลาง นี่แหละคุณโยมจิ๋วคุณแม่จิ๋ว ชื่อจิ๋วเฉยๆนะแต่ใจใหญ่ ใจใหญ่ ได้ยินข่าวทราบข่าวนะมากันกี่คน มากันคนเดียว มาอยู่วัดหลายวันหน่อยเด้อ อายุเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย80นึกว่า30 40เอง <laughs> ก็ยังเอาไปทำงานอยู่ <laughs> ยังมีไฟยังมีกำลังทำงานอยู่ นี่แหละผู้ใจบุญได้มามอบทุน การศึกษา หนึ่งกองทุน <coughs> มีความสุข เอาตามสบายนะมาถึงบ้านเราแล้วเอาตามสบายกัน นะเอาตามสบายนะ นี่ตอนเช้าเวลานี้แหละ ก็มาตอนเช้าเวลานี้แหละหลังจากรับภัตตาหารเสร็จก็จะได้ทำพิธีมอบ ก็ที่นี่แหละเพราะว่าช่วง3 โมงก็จะได้ไปทำพิธีบวงสรวงแจกทานที่ลานพระมหากษัตริย์ แล้วก็ช่วงเพลก็จะได้ทำบุญเลี้ยงพระทั้งจังหวัดที่จะมาร่วมงานด้วยมาลงอุโบสถสังฆกรรม ได้ทำบุญหลายต่อทำบุญหลายทอดทำบุญหลายอย่าง ได้แจกทุนได้มอบทุน ทั้งเครื่องฟอกไตทั้งรถเก็บขยะ หลายอย่าง มีความสุขมีความสุข ทำบุญเยอะๆแก่ก็ไม่เป็น <laughs> ทำบุญมาดี อายุมากแล้วก็ยังดูไม่แก่ มีโอกาสสนุกสร้างอานิสงส์สร้างบุญบารมีกัน ใครอยากจะมาร่วมไถ่ชีวิตโคก็มาได้ เดี๋ยวนี้กำลังเดินทางมา กำลังเดินทางมา หันหน้าออกข้างนอกก่อนอย่าเพิ่งหันหลังให้ เอะอะไม่ได้ก็หันหลังให้ตั้งแต่โยมใช้การไม่ได้ หันหน้าออกไปให้โยมเห็นหน้าหน่อย วันนี้วันพระ วันนะ โมเมนเตะ จำผิดตัวฉันมา อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็หันหลังกลับ รับภัตตาหาร นึกว่าเห็นท่านเจ้าคุณปลงผมนึกว่าวันพระ ทุกคนก็ได้มาร่วมกันได้มาช่วยกันแต่ละวันว่างๆก็พากันไปผูกเหล็กก็ได้เด้อผูกเหล็กทำสะพานทางด้านมหาเจดีย์ใหญ่ นี่โยมแม่เล็กท่านก็ออกไม่นานเดี๋ยวก็เสร็จ ก็จะได้ขุดต่อหม้อลงสะพานข้าม คลอง3 จุด ช่วยกันทำช่วยกันผูกช่วยกันมัด ให้มีอานิสงส์ร่วมกันอย่าไปคิดว่าไม่ใช่ของเราโอกาสเปิดการเวลาเปิดสถานที่เปิดบุคคลมีบุญไม่ว่าจะอยู่ในสภาวะอย่างไรจะรีบตักตวงทันที กำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ ถึงไม่พร้อมก็น้อมใจของเราเข้าไปอนุโมทนาสาธุในส่วนแห่งบุญนั้น เราก็มีโอกาสได้รับอานิสงส์กันมากมาย ได้มีโอกาสได้สร้างบุญกองใหญ่มหึมาฝากเอาไว้ จากกองน้อยๆนี่ก็กลายเป็นกองใหญ่ ใครเข้ามาก็มีความสุข แล้วก็ไม่ให้อดไม่ให้อยากไม่ให้ลำบากมีโรงทานประจำใครหิวก็มารับประทานข้าวปลาอาหารได้ ส่วนญาติโยม ใครตั้งโรงทานก็มาตั้งได้ตลอดเวลา ก็ขอขอบคุณทุกคน นี่แหละเทวดาท่านไม่ให้ลำบากเทวดาที่มีกายเนื้อ กับเทวดาที่ไม่มีกายเนื้อ มาช่วยกันมาร่วมกัน รวมพลังต่อไปในวันข้างหน้าแจกทานใหญ่แล้วก็จะได้สร้างมหาเจดีย์ใหญ่ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานมาบรรจุ ให้ทุกคนได้กราบได้ไหว้กันเดี๋ยวนี้กำลังวางรากฐานอยู่ รถ ได้ผู้มีอานิสงส์มีบุญใหญ่มีกำลังใหญ่ เอารถมาไถมากบมาบดมาอัดช่วยกันทั้งของคุณโยมแม่เล็กทั้งกรมทางหลวงมาช่วยกันหลวงพ่อก็ขอขอบคุณทุกคน นี่แหละ อำนาจแห่งบุญ ได้ยินข่าวทราบข่าว มาร่วมกันมาช่วยกันพวกเราก็ จะได้ไปผูกมัดเหล็กทำราวสะพานได้เดินต่อไปในวันข้างหน้าก็จะได้ปลูกต้นไม้ให้ร่มรื่นร่มเย็น ยังดำเนินไม่เสร็จ แล้วต่อไป นักบุญใหญ่ทางภาคตะวันออกท่านก็จะมาเดินไฟให้ เอาลงไอ้ปลูกไว้ตรงเงินในป่าไผ่แล้วนะวัวเพิ่งมาถึง เจ้าภาพมาถึงยัง เจ้าภาพที่มาเมื่อวานนี้มาถึงยัง ภาพที่ไถ่ชีวิตโค นี่แหละชีวิตของสัตว์เขาเรียกว่าสัตว์เดรัจฉาน มีโอกาสได้เข้ามาทำพิธี ได้ต่อชีวิตให้ไปตามอายุไข เขาจะถูกส่งเข้าไปลงฆ่าสัตว์ ก็มีผู้ใจบุญได้ไปไถ่มาไว้ หมด โอกาสหมดภพภูมิชีวิตของเขาก็คงจะได้ เกิดเป็นมนุษย์ในวันข้างหน้า เพราะว่าอยากที่จะได้เข้ามาทำพิธีกรรมทาง ศาสนากัน หลังจากทำพิธีเสร็จก็ให้ญาติโยมได้ไปเลี้ยง ไปขยายพันธุ์ให้เขาไปเป็นตามธรรมชาติของเขา การได้วัวที่สวยงาม <coughs> พวกเราก็มีโอกาสได้มาร่วมบุญกัน ได้มาร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยกัน ก็เป็นอานิสงส์ใหญ่ การทำบุญใหญ่ ทำคนเดียวไม่ได้ต้องทำหลายคน อาศัยกำลัง ของหมู่ของคณะของบริวาร พร้อมเพียงด้วยแรงบุญแรงศรัทธา จากบุญกองน้อยถึงกลายเป็นบุญกองใหญ่ได้ หลวงพ่อถึงประกาศบอกกล่าวทุกคน ให้มาร่วมกัน สร้างมหาเจดีย์ใหญ่ ในวันข้างหน้า <coughs> พอเริ่มลงมือก็ เริ่มจะทำ ของเตะ อ๋อ มาจากกรุงเทพ ได้บอกโยมมาบอกโยมเพิ่มมาทานข้าวก่อนเด้อมาทานข้าวลงทาน บอกหรือเปล่า วันพรุ่งนี้ ช่วงทำพิธีบวงสรวงเสร็จก็จะได้แจกทาน ส่วนการแจกทานนั้นก็ต้อง รับบัตรเสียก่อนนะเพราะว่าจะได้มีบัตรก็ค่อยไปรับแจกไม่อย่างนั้นก็ จะวุ่นวาย ญาติโยมชาวบ้านเรา ใครอยากจะมารับแจกทานก็ตอนเช้าก็มารับบัตรกันที่ศาลาพระยก จะได้ไม่ได้ลำบาก ถ้าเราปล่อยเลยตามเลยนี่รู้สึกว่า จะเหยียบคนทานตายเลย ทั่วทุกที่ ทุกที่ ถ้าไม่นั่นก็จะลำบากให้ทหารมาช่วย กัน มาช่วยแจกทาน มาช่วยดูแลงานจัดรถต่างๆท่าน ผู้อำนวยการ กรมทหาร ที่ค่ายศรีพัชรินทร์ ท่านส่งลูกน้องมาช่วย หลวงพ่อขอขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆเลย ส่งลูกน้องส่งบริวารมาช่วยมาวันแรกท่านมาวันแรกท่านก็พาแม่บ้าน มาที่วัดมาหาท่านบอกว่ามีการมีงานอะไร ก็ให้บอกให้ช่วยให้บอก จะได้มาช่วยกัน เห็นพี่น้องเรามาร่วมกันรวมพลังกันก็มีความสุข เห็นทุกคนมาเยอะมาพร้อมเพรียงกันก็มีความสุขต่างคนก็ต่างฝักใฝ่ในการสร้างอานิสงส์สร้างบุญสร้างบารมีกัน ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง เจ้าภาพที่ไถ่ชีวิตโคมาถึงยัง คนอยู่ในขอนแก่น เจ้าภาพมาถึงยังไม่มาเลย ก็ยังนอนไม่ตื่น ไม่มาก็ทำพิธีก่อนไม่เป็นไรเอาบุญไปก่อน มาทันก็ทันไม่ทันก็ทำไปก่อน เอากำไรบุญไปเลย ไอ้วันพรุ่งนี้ไอ้ รถยนต์ของญาติโยมที่จะมาร่วมบุญกันก็ ให้ไปจอดที่ลานจอดรถตรงที่ปลูกทานตะวันเก่านะ ตรงที่ปลูกทานตะวันเก่า ถ้าจอดอยู่ที่ลานจอดรถก็รู้สึกว่าทางรถไอ้ มารับบริจาคเลือดบริจาคโลหิตอยู่ตรงนั้นอยู่อาจจะคับแคบกัน ก็ให้เอาไปจอดเข้าที่ลานจอดรถไอ้ตรงที่ปลูกทานตะวันเก่า ประมาณ5 ไร่ เกตเรียบเอาไว้อย่างดีฝนฟ้าไม่ตกก็คงจะไม่เละ ก็พอเข้าไปได้สะดวกสบาย โรงเรียนก็อาจจะแน่น ทางโรงเรียนก็อาจจะแน่น แล้วก็ พอ จัดให้เป็นระเบียบได้ก็ช่วยกัน อาจจะลำบากไปหน่อยก็ไม่เป็นไรขอให้ทุกคนได้มีความสุข เสียสละ เล็กๆน้อยๆให้เป็นระบบระเบียบต่อไปในวันข้างหน้าก็ ต่างคนต่างมีความเป็นระเบียบอยู่ที่ไหนก็ไม่ได้ลำบากก็จะมีความสุขทั้งโรงทานก็จะเยอะ มาตั้งโรงทานทั้งข้างนอกทั้งข้างใน นี่แล้วก็ลานจอดรถก็อาจจะคับแคบไปหน่อยก็ ค่อยๆจัดระบบระเบียบกันทุกทีเนี่ยจะโล่นออกไปสู่ถนนใหญ่ อาจจะลำบากอยู่ มีความสุข ลูกชายได้ทำงานพ่อก็น่าจะบวชให้นะฉลองเลย <laughs> มีความสุขกัน ใจมีความสุข บุญก็เกิดขึ้น สนุกทำบุญสนุกให้ทาน ทานกิเลสทานความยึดมั่นถือมั่น การปล่อยการวางทานวัตถุทานก็ไล่ลงไปถ้าเราทานให้เป็นในใจไม่เอาอะไรเลย ใจก็จะมีความบริสุทธิ์ความว่างว่างว่างเพราะว่าไม่มีความอยากไม่มี เรามาคลายออกจากความคิดอีกทีหนึ่งมาดับความเกิดของตัวใจอีก แล้วก็วางใจให้เป็นอิสรภาพอีกนั่นแหละสุดยอดแห่งบุญ ทำบุญ เราก็จะอยู่กับบุญใจนั่นแหละตัวบุญ มีความสุขในการทำบุญในการให้ทานยิ่งปล่อยวางยิ่งดับความเกิดได้มากเท่าไหร่ ยิ่งสนุกทำบุญ ใจสะอาดใจบริสุทธิ์เท่าไหร่บุญก็ยิ่งหลั่งไหลมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกคนก็อยากจะมีอานิสงส์แห่งบุญของเราด้วย นี่แหละให้พยายามทำใจให้สะอาดให้บริสุทธิ์ หนุนกำลังสติปัญญาไปทำหน้าที่แทนทุกเรื่อง กายทำหน้าที่อย่างไร นี่ทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไรไม่ใช่ปฏิบัติธรรมแล้วทำอะไรไม่เป็น ปฏิบัติธรรมก็คือปฏิบัติใจให้ถูกต้อง เอาการเอางานเป็นหลักของการปฏิบัติไม่ใช่เอาปฏิบัติธรรมแล้วงอมืองอเท้ามีแต่ความเกียจคร้านทำอะไรก็ไม่เป็นอย่างนั้นเขาเรียกว่าหลงทำอะไรไม่เป็นยิ่งโง่เข้าไปอีก แทนที่จะเป็นคนฉลาดอันนู้นก็ผิดอันนี้ก็ผิดทำอะไรก็ไม่เป็นนะ เอาตั้งแต่ ความเกียจคร้านเข้าครอบงำ ยิ่งปฏิบัติเท่าไหร่ยิ่งโง่ แทนที่จะเป็นคนฉลาด รอบรู้ในวิญญาณรอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในโลกธรรมบริหารสมมุติให้อยู่ดีมีความสุขให้เต็มเปี่ยม เราจงพยายามเดินตามแนวทางของพระพุทธองค์ว่าท่านสอนเรื่องอะไร แล้วก็ปฏิบัติตามท่านสอนเรื่องชีวิตของเรานั่นแหละไม่ได้สอนเรื่องอะไรหรอก สอนเรื่องชีวิตวิธีการดำเนินชีวิตนี่อยู่กับ โลกธรรมอยู่กับหมู่อยู่กับคณะอยู่กับสังคม อะไรที่จะเกิดประโยชน์ประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกลถึงเวลาแล้วก็ วางหมดนั่นแหละยังไม่ถึงเวลาแล้วก็วางที่จิตใจรับผิดชอบด้วยปัญญาขยันหมั่นเพียร มีมากมีน้อยก็ไม่ทุกข์ ถ้ารู้จักวิธีการแนวทาง มีความสุขกับการกับงานมีความสุขกับโลกธรรม เราจะไปหนีโลกไม่ได้หรอกเพราะกลายเป็นก้อนโลกโน่นแหละหมดลมหายใจนั่นแหละเราถึงจะได้วางโลกสมมุติ โลกภายในโลกภายนอก โลกธรรมกายก็ก้อนโลก ก้อนโลกแล้วก้อนโรคสองอย่าง เป็นรังแห่งโรคก็ว่างั้น อันนี้อันหนึ่ง เราก็ต้องมาวิเคราะห์พิจารณาดูแม้แต่องค์หลวงพ่อเองก็ไม่รู้จะไปเมื่อไหร่สภาพร่างกายก็ทรุดผอมลงทุกวัน น้ำหนักลดลง30กว่ากิโล จากต้นพรรษามาหยุดฉีดอินซูลินหยุดฉีดชั้นยาเบาหวาน ยกให้ธรรมชาติ ไปตามกรรม ยังไม่ถึงเวลาไปก็สร้างประโยชน์ให้มากมาย เท่าที่จะทำได้ แต่ละวันแต่ละวันในดูภายนอกก็เหมือนกับไม่เป็นอะไรแต่สภาพร่างกายมันเสื่อมลงทุกวันแล้ว บางทีก็เดินแทบไม่ไหว ก็ได้ตั้งแต่เอาวาจานี่แหละพาหมู่พาคณะสร้างบุญสร้างอานิสงส์เอา ช่วยกันทำอย่าไปเกียจคร้าน ฝากกองบุญเอาไว้กับแผ่นดินฝากเอาไว้ในใจของเรา การเปิดการเวลาเปิดสถานที่เปิด ต้องรวมพลังช่วยกัน ไม่ใช่ทรัพย์ของคนใดคนหนึ่งเป็นทรัพย์ของทุกคนเป็นทรัพย์ของแผ่นดินเรายืมโลกเขามาใช้มายืมแผ่นดินใช้อยู่ ถึงเวลาก็กลับคืนสู่แผ่นดินเหมือนเดิมแต่ให้ใจของเรานี่รับรู้ อะไรผิดอะไรถูกก็รีบแก้ไขเสีย การเกิดการดับของจิตของวิญญาณเป็นอย่างไรการสร้างบุญสร้างกุศลเป็นอย่างไรบุญมากบุญน้อย บุญใกล้บุญไกล บุญ ที่ประดิษฐานไว้ในสมมุติ บุญที่ไม่กลับมาเกิด การที่จะถึงความสะอาดความบริสุทธิ์ได้ก็ เกิดจากการสร้างบารมีความเสียสละ เสียสละกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ เสียสละความยึดมั่นถือมั่นไล่เรียงลงไปเรื่อยๆก็จะถึงจุดหมายได้เองไม่ถึงช้าก็ต้องถึงเร็ว เพราะแนวทางมีอยู่ ถ้าเราฝึกหัดปฏิบัติให้รู้ด้วยเห็นด้วยเข้าถึงด้วยและยิ่งมีความสุข อยากจะให้ทุกคนเข้าถึงตรงนั้นแต่ก็ต้องอาศัยการอาศัยเวลา เหมือนกับเราปลูกผลไม้สักต้นเราจะเร่งให้ออกดอกออกผลวันเดียวให้สุกให้ได้กินวันเดียวก็ไม่ได้การปฏิบัติใจก็เหมือนกันเขาก็จะค่อยพัฒนาของเขาไปเรื่อยๆพอทุกคนวิญญาณแต่ละดวงมาด้วยแรงเหวี่ยงของกรรม เราต้องศึกษาเรื่องกรรมให้ละเอียด กรรมก็คือการกระทำนั่นแหละ ตัวใจนั่นแหละเข้าไปหลงเข้าไปยึดอีกเราต้องให้ใจของเราแยกคลายอยู่เหนือกรรม ถึงจะมีความสุข โยมเจ้าภาพมาถึงยัง โยมเจ้าภาพที่ไถ่ชีวิตโคมาถึงยังนะ ยังไม่มาถึงเลย มาทำฝากเอาไว้ถ่ายเอาไว้ ยังมาไม่ถึง เราก็ทำก่อน ไม่เป็นไร ทำก่อน ไม่รอ บุญของหลวงพ่อไม่รอใครทันก็ทัน ไม่ทันก็เสร็จก่อน วันพรุ่งนี้ก็ได้ทำบุญใหญ่หลายจุดได้มอบเครื่องฟอกไตให้กับทางโรงพยาบาลประมาณ10เครื่อง ทีแรกก็ว่าจะเอาสัก20เครื่อง สถานที่ไม่พร้อมบุคลากรไม่พร้อมก็เลย ได้แค่10เครื่อง ก็เป็นบุญเป็นอานิสงส์เพราะว่าแต่ก่อนนั้นก็ เคยมอบให้อยู่ ประมาณ5เครื่อง เดี๋ยวรอทั้งหน่อย แล้วก็ได้ มอบทุนต่างๆก็32กองทุนก็กองทุนละ 200,000 บาท แล้วก็แจกทานที่ลานพระมหากษัตริย์อีก แล้วก็ได้รถ ซื้อรถ เก็บขยะ อีก1คัน ให้กับทางเทศบาลก็ประมาณ2.5 ล้าน ก็อานิสงส์บุญของทุกคน มาร่วมกัน ก็จะได้เกิดประโยชน์ใหญ่มากมายมหาศาล อะไร ฮะ แกไหน เอาล้อเลื่อนมาเอาล้อเลื่อนมาเพิ่มอีก กำลังจะมาพรุ่งนี้อาจจะเยอะญาติโยมอาจจะเยอะ พรุ่งนี้ญาติโยมอาจจะเยอะอาจจะคับแคบอาจจะแน่นไปหน่อยนะ ตอนเช้าก็จะได้ทำพิธีช่วงเช้ามอบงบมอบทุนให้ช่วงเช้า ให้เสร็จแล้วก็จะได้ไปทำพิธีบวงสรวงบูชากันที่ลานพระมหากษัตริย์ ญาติโยมของเราก็ให้รับบัตรกันเสียก่อนใครอยากจะรับแจกทานก็ไปรับบัตรรับบัตรคิว รับบัตรถ้าไม่มีบัตรนี้ ไม่เป็นระเบียบ ต้องมารับบัตรที่ศาลา พระยก เสียก่อน ไม่อย่างนั้นก็จะไม่ได้เป็นระเบียบ ให้มารับบัตรคิวมีผู้ใจบุญ สั่งของมาจากกรุงเทพหลายคันรถมาบริจาค ประมาณล้านกว่าบาท เศรษฐีในเมืองไทยเยอะเศรษฐีใจบุญเยอะ เอาออกคนละบาท2 บาทหลายร้อยล้านคน คนละบาท2 บาทก็พอแล้วเจดีย์โน่ มีโอกาสได้มาร่วมกัน ไม่เยอะหรอกกองทุนก็ประมาณสัก200 ล้านนี่แหละ แป๊บเดียวเสร็จไม่นาน เศรษฐีใจบุญเยอะกลัวจะไม่ได้ทำการเราได้ ทำได้สร้างฝากเอาไว้เดี๋ยวนี้กำลังขุดถมที่บดอัด ก็ขอขอบคุณ ทาง คุณแม่เล็กทางกรมทางหลวงที่ให้รถมาช่วยบดช่วยอัดได้อานิสงส์อำนาจแห่งบุญของผู้มีกำลัง มาช่วยกัน ขุดบดอัดถมที่ก็จะเสร็จ เรียบร้อย งานเจาะลงเสาเข็มก็จะเดินหน้า ช้าไม่ได้ บุญใหญ่ เจ้าภาพมาอย่างเจ้าภาพไถ่ชีวิตโค มาแล้วเข้ามาใกล้ๆทำไมตื่นสายจังเกือบไม่ทันบุญแล้วเนาะ เกือบทำพิธีก่อน มานี่แหละคนใจบุญ มาเมื่อวานนี้ตอนเย็นมา อยากจะขอไถ่ชีวิตโคหลวงพ่อเอาไถ่ก็ได้ไม่เป็นไร ได้ทันพอดีงั้น เอาล้อเลื่อนมา ไถ่ชีวิตโคยังไม่พอยังจะมาบวชชีอีกด้วยต่อไปงั้น <laughs> ความสุข ตื่นสายแต่ก็ใจบุญ <laughs> น่าดีแล้ว โยมที่เป็นเจ้าภาพไถ่ชีวิตโควันนี้โยม ชื่อชนิดนัน โพธิรักษานนท์และครอบครัว โยมชนิดนันโพธิรักษานนท์ ผู้ที่ใจบุญได้ไถ่ชีวิตโคแม่ลูกคู่นี้ แล้วก็ตั้งชื่อ บัวตัวแม่ชื่อวันดี แล้วก็นามสกุลสุขใจ ลูกชื่อ พรอนันต์แล้วก็สุขใจ ในวันข้างหน้าถ้าได้ยินข่าวมีชื่อ วันดีสุขใจพรอนันต์สุขใจลงสสก็ช่วยเลือกหน่อยเด้อ เพื่อเขาได้เป็นนายกมา ช่วยประเทศชาติบ้านเมืองของเรา เพราะวิญญาณแต่ละดวงแต่ละดวงหมุนเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้นนอกจากบุคคลที่ดับความเกิดได้ เข้าถึงนิพพานถึงไม่กลับมาเกิด เพราะว่าวิญญาณแต่ละดวงนี้ไปด้วยแรงเหวี่ยงของกรรม อันนี้ถึงเวลาที่เขาจะได้ ถ้าหมดภพนี้ก็คงจะได้เกิดไปเป็นมนุษย์นั่นแหละเพราะว่าได้เข้าทำพิธีอยากที่สัตว์ที่ได้เข้ามาทำพิธีในทางศาสนากัน มีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์ก็ได้ยินข่าวทราบข่าวชื่อนี้นามสกุลนี้ สมัยก่อน เราเคยได้ ไปทำบุญอนุโมทนาสาธุด้วยกันเผื่อลงสมัครสมาชิกอบต.สท.หรือ ลงนายกก็ช่วยเลือกหน่อยจะได้เกิดประโยชน์มากมาย เสร็จยังเอาพากันไหว้พระ เอารวมลงโน้นเลยก็ได้ไม่เป็นไรเอารวมลงที่โน้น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 ไปทำบุญร่วมกันที่โน้นเลย ไปวางไว้ในขัน คนใจบุญ ลูกสาวน้อยก็มาบวชชี สักหน่อยแม่ก็จะมาบวชอยู่ด้วยมั่งนะ <coughs> ปิดเรียนก็บวชชีเปิดโรงเรียนก็สึกไปเรียนต่อ เปิดเทอมปิดเทอมใหม่ก็บวชใหม่นะสะสมบุญ ตั้งแต่ตัวน้อยๆโตขึ้นก็สบายใจฝักใฝ่ในบุญ โตขึ้นก็เดินปัญญาได้ค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์การทำบุญการให้ทานการสร้างบารมี การให้ทานหมายถึง ละกิเลสนะ ละความโลภละความ อยาก ไม่ใช่ว่าให้ทานนั้นก็ได้บุญจุดหมายที่แท้จริงการทำบุญให้ทานก็เพื่อที่จะละกิเลสให้เบาบางลงไป การละความโกรธก็เจริญพรหมวิหารความเมตตามองโลกในทางที่ดีคิดดี ถ้าอยากจะเดินปัญญาขั้นสูงได้ก็รู้จักการเจริญสติลักษณะของสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบัน รู้จักลักษณะของวิญญาณในกายในขันธ์ห้าของตัวเราแยกรูปแยกนามทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมมูลกันหมดเว้นเสียแต่ว่าพวกเราจะดำเนินให้เข้าถึงจุดหมายนั้นๆหรือไม่เท่านั้นเอง ก็ต้องพยายามค่อยสร้างสะสมบุญบารมีไปล้มลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงใหม่มันไม่สายหรอกพยายามนะตั้งใจรับพรกันเอาน้ำแผ่เมตตามารวมกันเราจะได้ไปส่งให้วัวนิมนต์ท่านเจ้าคุณไปประพรมให้หน่อย เจ้าภาพก็ไปประพรมวัวเสียก่อนนะเอาน้ำที่แผ่เมตตามารวมกันลงในขัน เพื่อเป็นอานิสงส์ใหญ่เป็นบุญใหญ่เป็นสิริมงคลให้กับชีวิตหนึ่งสองชีวิตแม่ลูก จะได้ อยู่ดีมีความสุข คนทำก็มีความสุข ได้เป็นบุญเป็นอานิสงส์นี่แหละการทำบุญให้ทานมีโอกาสมีความพร้อมก็ได้ทำพวกเราก็มาได้ รับอานิสงส์ปล่อยอนุโมทนาสาธุร่วมกันเป็นบุญก้อนหนึ่งกองหนึ่ง แต่บุญกองใหญ่คือเจดีย์ใหญ่เราตั้งเอาไว้คนรุ่นหลังก็มาจุดเหมือนกับเราจุดเทียนตั้งเอาไว้ไม่จบไม่สิ้น ไม่จบไม่สิ้นนี่เป็นบุญของมหาชนเป็นบุญของสมมุติ การสร้างองค์พระพุทธรูปองค์แทนพระพุทธองค์ การสร้างเจดีย์ใหญ่ การสร้างสาธารณูปโภคต่างๆมันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ไม่จบไม่สิ้น นิมนต์ท่านเจ้าคุณ ญาติโยมท่านใดอยากจะไปสรงน้ำก็ออกไปสรงได้นะเจ้าภาพออกไปสรงนะ ออกไปสรงน้ำ แผ่เมตตา ให้หายจากโรคภัยเห็นว่าเจ้าภาพก็ป่วยอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ทุกคนเกิดมาเท่าไหร่ถ้าพูดตามความเป็นจริงเกิดมาเท่าไหร่ตายหมดไม่ตายช้าก็ตายเร็ว พอเป็นกฎของไตรลักษณ์อย่าไปโกรธให้หลวงพ่อนะถ้าพูดถึงเรื่องความตาย พอพูดความเป็นจริงพอแจกโลงมา2 ปีกว่านี่345โลงแล้ว มารับเอาโลงศพมาที่อนุเคราะห์ให้ ทั้งแจกโลงด้วยมอบเงินทุนให้ศพละ 5,000 อีกไปทำฌาปนกิจศพ ให้ช่วยเหลือ ญาติโยมที่ลำบาก